วันนี้เราจะมาเปิดเผยถึงอุบัติเหตุทางการบินที่ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุของเครื่องบิน Saab 340B สายการบิน KLM City Hopper เที่ยวบิน 433 ซึ่งตกใกล้กับรันเวย์ในขณะแลนดิ้งในสนามบินสกิปโฮลกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร เหตุการณ์จะเหลือเชื่อแค่ไหน และสาเหตุจะมาจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีเช่นเคยนะครับผม เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 เมษายน ปีคศ 1994 สายการบิน KLM City Hopper เป็นบริษัทลูกของสายการบิน KLM อีกทีครับ ทั้งคู่เป็นสายการบินสัญชาติเนเธอร์แลนด์ ใช้เครื่องบินแบบ Saab 340B ผลิตโดยประเทศสวีเดน เป็นเครื่องบินขนาดเล็ก ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอป 2 เครื่องยนต์ ในช่วงยุค 90 ที่เพิ่งเปิดตัว ก็ถือว่าได้รับความนิยมอย่างสูงทั้งในยุโรปและอเมริกาเหนือ ในการนำมาบินเส้นทางระยะสั้นครับ KLM City Hopper เที่ยวบิน 433 มีกำหนดการเดินทางจากสนามบินสกิปโพลในกรุงอัมสเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์ ไปสนามบินคาร์ดิฟ เมืองคาร์ดิฟ ประเทศเวลส์ โดยจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาที เที่ยวบินนี้มีคนบนเครื่อง 24 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 3 คน คือนักบิน 2 คนและ Flight Attendant อีก 1 คน ผู้โดยสารมีจำนวนทั้งสิ้น 21 คนครับ ในส่วนของการบิน กัปตันอายุ 37 ปี มีชั่วโมงบินรวม 2,605 ชั่วโมง นักบินผู้ช่วยอายุ 34 ปี มีชั่วโมงบินรวม 1,718 ชั่วโมงครับ ต่อมาเมื่อเวลา 14:19 นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเนเธอร์แลนด์ เที่ยวบิน 433 ก็ได้ take off ออกจากสนามบินสกิโพลทำการติดต่อวิทยุตามขั้นตอนปกติ ไม่กี่นาทีต่อมา เที่ยวบิน 433 ก็ได้ขอไต่ระดับไปที่ความสูง 20,000 ฟุต และ ATC ก็อนุมัติตามคำขอครับ 14 นาทีหลังจาก Take Off หรือเวลา 14:33 นาทีเที่ยวบิน 433 ก็แจ้งเหตุฉุกเฉินรหัส PAN PAN มาที่เจ้าหน้าที่ ATC และขอกลับไป landing ที่สนามบินสกิปโพล ขอขยายความเกี่ยวกับการแจ้งเหตุฉุกเฉินทางวิทยุเล็กน้อยครับ การแจ้งเหตุฉุกเฉินทางวิทยุสื่อสารจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รหัส คือ Mayday 3 ครั้ง หมายถึงเหตุฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนที่มีอันตรายถึงชีวิตแก่บุคคลครับ และอีกหนึ่งรหัสคือ PAN PAN 3 ครั้ง จะหมายถึงเหตุฉุกเฉิน แต่ไม่มีอันตรายถึงชีวิตแก่บุคคลครับ ส่วนสาเหตุที่ต้องมี 2 รหัส เพราะเผื่อว่าบริเวณสนามบินนั้นมีเครื่องฉุกเฉินมากกว่า 1 ลำ ลำที่แจ้ง Mayday ก็จะได้รับการจัดลำดับความสำคัญให้ landing ก่อน เพราะเหตุฉุกเฉินมีความร้ายแรงกว่านั่นเองครับ เจ้าหน้าที่ ATC เมื่อได้ยินดังนั้น ก็แจ้งไปยังหน่วยกู้ภัยของสนามบินให้ออกไปเตรียมพร้อมที่ข้างรันเวย์ทันที จากนั้นก็สอบถามเที่ยวบิน 433 ว่าเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับสาเหตุใด นักบินก็ตอบกลับมาว่า แรงดันน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ขวาผิดปกติ ด้วยเหตุนี้เอง นักบินจึงแจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยรหัส PAN PAN เพราะเลวร้ายที่สุดก็แค่ดับเครื่องยนต์ด้านขวาไป และยังสามารถ landing ได้อย่างปลอดภัยด้วยเครื่องยนต์เพียงตัวเดียวครับ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ของสนามบินกำลังรอเที่ยวบินฉุกเฉินนี้อย่างใจจดใจจ่อ ไม่กี่นาทีต่อมาก็มองเห็นเครื่องบินลดระดับเข้าหาสนามบินอย่างเป็นปกติ แต่แล้วทันใดนั้น ขณะที่เครื่องบินอยู่สูงจากพื้นรันเวย์ไม่กี่ฟุต เครื่องบินก็หักเลี้ยวไปทางขวาอย่างกระทันหัน และเอียงปีกเป็นมุมเกือบ 90 องศา ก่อนที่จะตกลงในไร่ของชาวบ้านที่อยู่ติดกับสนามบินนั่นเองครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและชาวไร่ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็ต้องช็อกไปตามๆกันครับ แต่ก็ไม่มีใครลังเลที่จะรีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือ โดยจุดที่เครื่องบินตกอยู่ห่างจากรันเวย์ไปทางขวาเพียง 500 เมตรเท่านั้น เมื่อไปถึงซากเครื่องบินพบว่า ผู้โดยสารบางส่วนกำลังปีนป่ายออกจากเครื่องบินที่นอนตะแคงขวาอยู่ จึงรีบให้ความช่วยเหลือโดยทันที การลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากพื้นที่บริเวณนั้นเต็มไปด้วยโคลนดินเหนียว ก็ได้รถแทรกเตอร์ของชาวไร่มาช่วยลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับ เมื่อภารกิจกู้ภัยเสร็จสิ้น ก็สรุปยอดได้ดังนี้ จากคนบนเครื่องทั้งหมด 24 คน เสียชีวิต 3 คน คือ กัปตันกับผู้โดยสารอีก 2 คน รอดชีวิต 21 คน แบ่งเป็น บาดเจ็บสาหัส 9 คน ในจำนวนนี้มีนักบินผู้ช่วยรวมอยู่ด้วย และบาดเจ็บเล็กน้อยอีกจำนวน 12 คน ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับผม และนี่คือผังที่นั่งของเที่ยวบินนี้ครับ สีขาวคือที่นั่งว่าง สีเขียวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย สีเหลืองได้รับบาดเจ็บสาหัส และสีแดงคือที่นั่งของผู้เสียชีวิต ก็เป็นไปตามสถิติอีกครั้งครับ ที่คนนั่งด้านท้ายลำมีโอกาสรอดมากกว่า ส่วนกัปตันที่เสียชีวิต เนื่องมาจากไม่ได้สวมสายรัดไหล่2จุด ซึ่งเก้าอี้นักบินจะเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบรัด 5 จุดครับ เมื่อไม่สวมสายรัดไหล่ทำให้ศีรษะไปกระแทกกับแผงควบคุมด้านหน้า เป็นเหตุให้เสียชีวิต แต่นักบินผู้ช่วยสวมครบ 5 จุด จึงรอดมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ แน่นอนว่าทุกอุบัติเหตุทางการบินก็จะต้องมีการสืบสวนหาสาเหตุ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเครื่องบินตก เจ้าหน้าที่สืบสวนจากคณะกรรมการความปลอดภัยทางการบินของเนเธอร์แลนด์ก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ เนื่องจากซากเครื่องบินอยู่เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน กล่องดำทั้งสองกล่องก็ถูกเก็บกู้ได้อย่างรวดเร็ว จึงรีบนำส่งไปถอดรหัสทันทีที่ประเทศสวีเดน ซึ่งการถอดรหัสและวิเคราะห์ข้อมูลก็จะต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์ครับ การสืบสวนเต็มไปด้วยแรงกดดันอย่างมหาศาล เนื่องจากสาธารณชนต้องการรู้คำตอบโดยเร็วที่สุดว่าเพราะเหตุใดเครื่องบินที่กำลังจะแลนดิ้งอยู่แล้ว แต่กลับกลายเป็นหายนะห่างจากรันเวย์เพียงไม่กี่ร้อยเมตรไปได้ ในระหว่างรอข้อมูลจากกล่องดำและรอการเก็บกู้ซากเครื่องบินอยู่นั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงเริ่มจากสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก่อน ซึ่งผู้ที่จะตอบได้ดีที่สุดคือเจ้าหน้าที่ ATC ที่อยู่บนหอบังคับการบินนั่นเอง ได้ความว่า นักบินแจ้งเหตุฉุกเฉินขอกลับมาลงที่สนามบิน ซึ่งเหตุฉุกเฉินนั้นนักบินแจ้งว่า เพราะแรงดันน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ขวาผิดปกติ จากนั้นก็บินเข้าหาสนามบินโดยไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆ เมื่ออยู่สูงจากพื้นรันเวย์ไม่กี่ฟุต อยู่ๆก็เบี่ยงออกไปทางขวา ซึ่งน่าจะพยายามไปบินวนใหม่ เพราะเห็นเครื่องบินกำลังเก็บล้อ จากนั้นมุมเอียงปีกก็เพิ่มเป็นเกือบ 90 องศา แล้วก็ค่อยๆบินต่ำลงต่ำลง จนตกกระแทกพื้นไม่ไกลจากรันเวย์นั่นเองครับ เมื่อได้ฟังข้อมูลดังนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการควบคุมทิศทางของเครื่องบินทันที ซึ่งพื้นบังคับที่ใช้มากที่สุดในการแลนดิ้งขั้นสุดท้าย เพื่อจัดตัวเครื่องบินให้ตรงกับแนวรันเวย์คือรัดเดอร์หรือหางเสือ โดยรัดเดอร์นี้จะมีหน้าที่บังคับให้หัวเครื่องบินเบี่ยงไปทางซ้ายหรือขวา เหมือนกับที่แสดงในภาพครับ โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนสงสัยว่ารัดเดอร์ทำงานผิดพลาดหรือไม่ เครื่องบินจึงเบี่ยงตัวอย่างรวดเร็วเช่นนั้น ลองไปดูเหตุการณ์จริงที่นักบินใช้รัดเดอร์เพื่อจัดตัวให้ตรงแนวรันเวย์กันครับ ยิ่งมีลมพัดขวางสนามแรงเท่าไหร่ ก็จะต้องใช้รัดเดอร์มากตามไปด้วย ทำให้เห็นการใช้งานได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ เมื่อการกู้ซากเครื่องบินมาเก็บรวมกันไว้ในโรงเก็บของสนามบินเป็นที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ไม่รอช้า จึงทำการตรวจสอบการทำงานของ rudder ทันทีพบว่า ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ไม่เพียงเท่านั้นนอกจาก rudder ยังมีพื้นบังคับส่วนอื่นๆอีก เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก็ไม่พบความผิดปกติในการทำงานอีกเช่นกัน ดังนั้นคำตอบของเหตุการณ์นี้ไม่ได้อยู่ที่ระบบควบคุมทิศทางของเครื่องบินแต่อย่างใดครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงเปลี่ยนไปอีกประเด็นทันทีนั่นก็คือ แรงดันน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องยนต์ขวาตามที่เจ้าหน้าที่ ATC ได้ให้การไว้ จึงไปตรวจสอบต่อที่ระบบเครื่องยนต์ขวาอย่างละเอียดพบว่า ระบบการทำงานของเครื่องยนต์ขวาและระบบหล่อลื่นเครื่องยนต์ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ไม่เพียงเท่านั้น เจ้าหน้าที่ยังไปตรวจสอบที่เกจวัดแรงดัน ก็พบว่าทำงานได้อย่างเป็นปกติอีกเช่นกัน แต่เมื่อตรวจสอบมาถึงระบบแจ้งเตือนแรงดันน้ำมันหล่อลื่น เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่าระบบแจ้งเตือนนี้ทำงานผิดปกติ โดยไฟและเสียงเตือนจะติดขึ้นมาเอง แม้ว่าเครื่องวัดจะอ่านค่าได้ตามปกติก็ตาม เมื่อแกะออกมาตรวจสอบอย่างละเอียดยังพบอีกว่า มีการลัดวงจรภายในระบบแจ้งเตือนนี้นั่นเองครับ มาถึงตรงนี้ ปริศนาแทนที่จะคลี่คลายลง กลับมีคำถามเพิ่มขึ้นมาอีก คือ ในเมื่อทุกระบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ หรือระบบบังคับควบคุมเครื่องบินทำงานอย่างเป็นปกติ เสียแต่ไฟแจ้งเตือนเท่านั้น แล้วเพราะเหตุใด เครื่องบินจึงตกลงกลายเป็นหายนะในครั้งนี้ขึ้นมาได้ ด้วยเหตุนี้เองครับ ทีมสืบสวนจึงต้องจำใจนั่งหน้าแห้งแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแบบอ้ำๆอึ้งๆกันต่อไปครับ และผู้ที่จะตอบคำถามว่าอะไรเกิดขึ้นในห้องนักบินได้ดีที่สุด ก็คือนักบินผู้ช่วยที่รอดชีวิตมาได้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงโทรศัพท์ไปขอสอบปากคำก็ได้รับแจ้งจากแพทย์ผู้ดูแลอาการว่า นักบินผู้ช่วย สมองได้รับการกระทบกระเทือนทำให้ไม่สามารถจดจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลยแม้แต่น้อยครับ ขณะที่การสืบสวนกำลังมืดมนจนถึงขีดสุดอยู่นั้น1 เดือนต่อมาก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นคือ CVR หรือเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน ถูกถอดรหัสได้เป็นที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงรีบนำเทปมาเปิดฟังทันที ได้ความว่า หลังจากเครื่องบิน take off ออกจากสนามบินได้ไม่นาน กัปตันที่เป็นผู้ทำการบินในเที่ยวบินนี้ มองเห็นกลุ่มเมฆที่หนาทึบ จึงบอกให้นักบินผู้ช่วยแจ้ง ATC ว่า ขอไต่ระดับไปที่ความสูง 20,000 ฟุต เพื่อบินอยู่เหนือกลุ่มเมฆนั้น และ ATC ก็อนุมัติตามคำขอ ไม่กี่วินาทีต่อมา ไฟเตือนแรงดันน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ขวาก็ติดขึ้น นักบินผู้ช่วยก็หยิบคู่มือการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาตรวจสอบทันที แล้วแจ้งกัปตันว่า ถ้าไฟแรงดันหล่อลื่นติดขึ้น ให้ตรวจสอบที่เกจวัดแรงดัน ถ้าแรงดันต่ำกว่า 30 psi ให้ดับเครื่องทันที แต่ถ้าแรงดันสูงกว่า 30 psi ให้ทำการบินต่อไปตามปกติ เมื่อกัปตันดูที่เกจวัดแรงดันพบว่าสูงกว่า 30 psi จึงตัดสินใจบินต่อไปครับ ต่อมาเมื่อไต่ระดับใกล้ถึง 17,000 ฟุต กัปตันพูดออกมาว่า เครื่องบินไต่ระดับไม่ขึ้น อัตราไต่น้อยเกินไป จากนั้นก็บอกให้นักบินผู้ช่วยแจ้ง ATC ว่าจะขอกลับไปลงที่สนามบินสกิปโพล มาถึงตรงนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็รู้สาเหตุที่เที่ยวบิน 433 กลับมา landing แล้ว นั่นก็คือกำลังเครื่องยนต์มันลดลง จนเครื่องบินไต่ระดับไม่ขึ้นนั่นเองครับ เมื่อบินเข้าหารันเวย์ นักบินผู้ช่วยเตือนกัปตันว่า ความเร็วต่ำเกินไป กัปตันตอบกลับว่า ผมกำลังดูอยู่ แต่เมื่อใกล้จะถึงรันเวย์ กัปตันก็ตัดสินใจยกเลิกการ landing เพื่อไปบินวนใหม่ ไม่กี่วินาทีต่อมา ก็ได้ยินเสียงนักบินผู้ช่วยตะโกนเรียกชื่อกัปตัน3ครั้ง ตามมาด้วยเสียงเครื่องบินกระแทกพื้นอย่างรุนแรง แล้วเทปก็หยุดบันทึกไปตลอดกาลครับ แม้ว่าตรงนี้ปริศนาหลายอย่างได้คลี่คลายลง แต่ก็มีคำถามใหม่เกิดขึ้นมา คือ ในเมื่อระบบทุกอย่างทำงานปกติ เสียแต่ไฟเตือนเท่านั้น เหตุใดกำลังเครื่องยนต์จึงลดลงไปอย่างไม่มีสาเหตุเช่นนั้น อีก2สัปดาห์ต่อจากนั้น ข่าวดีที่สุดก็มาถึงทีมสืบสวนคือ FDR หรือเครื่องบันทึกข้อมูลการบิน ถูกถอดรหัสและวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ทำการตรวจสอบข้อมูลทันที พบว่าระบบทุกอย่างของเครื่องบินรวมถึงเครื่องยนต์ทั้งสองข้างทำงานอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆ จนถึงตอนที่ไฟเตือนติดขึ้นมา เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ต้องอึ้งครับ เมื่อพบว่ากัปตันผ่อนคันเร่งลงจนสุดมาที่รอบเดินเบา แล้วก็ทิ้งไว้แบบนั้นจนถึงตอนเครื่องบินตกครับ มาถึงตรงนี้ ปริศนาทั้งหมดก็ได้คลี่คลายลงทันที เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดรวมทั้งข้อมูลจาก CVR และ FDR มาประกอบเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน ก็จะจำลองเหตุการณ์ได้ดังนี้ครับ วันที่ 4 เมษายน ปีคศ 1994 เมื่อเที่ยวบิน 433 take off ขึ้นมาได้ไม่นาน กัปตันมองเห็นกลุ่มเมฆด้านหน้า จึงขอไต่ไปที่ความสูง 20,000 ฟุต เพื่อให้พ้นจากกลุ่มเมฆนั้น ทันใดนั้น ไฟแจ้งเตือนแรงดันน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์ขวาก็ติดขึ้น เนื่องจากเกิดการลัดวงจรในระบบแจ้งเตือนเอง ขณะที่นักบินผู้ช่วยกำลังตรวจสอบคู่มือการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอยู่นั้น กัปตันก็ลดกำลังเครื่องยนต์ขวาลงจนสุดมาที่รอบเดินเบา โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวใคร เพราะต้องการที่จะเซฟเครื่องยนต์ไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไปในระหว่างหาข้อสรุป เมื่อตรวจสอบตามคู่มือเสร็จ ก็ตัดสินใจบินต่อไปตามปกติ และแน่นอน กัปตันคงจะลืมไปแล้วว่าลดกำลังเครื่องยนต์ขวาไว้จนสุด ต่อมาเมื่อกัปตันดูที่เครื่องวัดความสูงและเครื่องวัดอัตราไต่ระดับ เห็นว่าความสูงเปลี่ยนแปลงไปน้อยมาก และอัตราไต่ได้น้อยกว่าปกติ โดยที่ไม่ได้เอะใจแม้แต่น้อยว่าผ่อนเครื่องยนต์ขวาลงจนสุดด้วยมือของตนเอง จึงบอกให้นักบินผู้ช่วย แจ้งเหตุฉุกเฉินรหัสแพนแพนเพื่อขอกลับไปแลนดิ้งที่สนามบินสกิปโพล จากนั้นก็เลี้ยวขวามุ่งหน้ากลับสนามบินทันที เมื่อเข้าใกล้สนามบินก็ทำการลดความสูง ร่อนเข้าหาสนามบินด้วยการใช้กำลังเครื่องยนต์จากปีกซ้ายเพียงเครื่องเดียวเท่านั้น ในระหว่างนี้เหตุการณ์เหมือนจะเป็นปกติ เพราะเครื่องยนต์ลดกำลังอยู่ทั้งสองฝั่ง ต่อมาเมื่อใกล้ถึงรันเวย์ นักบินผู้ช่วยแจ้งเตือนว่าความเร็วต่ำเกินไป กัปตันตอบกลับว่า ผมกำลังดูอยู่ ทันใดนั้นก็เร่งเครื่องยนต์ซ้ายเพื่อเพิ่มความเร็วทันที เมื่อเร่งเครื่องยนต์ซ้ายเพียงด้านเดียว เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นก็คือกำลังเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวา เครื่องบินจึงเบี่ยงหัวไปทางขวาทันที และแทบจะในทันทีเช่นกัน แรงยกที่ปีกซ้ายก็มีมากกว่าปีกขวา ทำให้ปีกซ้ายยกขึ้นไป ส่วนปีกขวาจมลงเกิดมุมเอียงปีกขึ้นตามไปด้วยครับ ถึงตอนนี้เมื่อเครื่องบินทั้งเบี่ยงออกขวาและเอียงปีกขวา มันก็ไม่ตรงรันเวย์ครับ กัปตันจึงตัดสินใจไปบินวนใหม่ โดยเร่งเครื่องยนต์ซ้ายจนสุดกำลังทันที และเก็บล้อเพื่อลดแรงต้าน แน่นอนว่าเมื่อเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ซ้ายเข้าไปอีก อาการเบี่ยงและเอียงปีกขวาที่กล่าวมา มันก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก ทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุม แล้วตกลงที่ด้านนอกของสนามบินเกิดเป็นหายนะครั้งนี้ในที่สุดครับ ก็ต้องกล่าวคำว่า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้อีกครั้งครับ ซึ่งคงไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น แต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีมากๆที่มีผู้รอดชีวิตมาได้ถึง 21 คนจาก 24 คนครับ ถึงแม้ว่าข้อเท็จจริงจะออกมาเป็นเช่นนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนก็ยังไม่สิ้นความสงสัยครับ ว่าทั้งหมดนี้เกิดจากนักบินเพียงอย่างเดียวหรือไม่ จึงทำการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังของนักบินทั้งสองคน พบว่าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงบิน ใบอนุญาตต่างๆ ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆทั้งสิ้น ส่วนประวัติการบินและการฝึกบินของนักบินผู้ช่วย ก็เป็นไปตามมาตรฐานและไม่มีสิ่งผิดปกติเช่นกันครับ แต่ประวัติการฝึกบินตามวงรอบของกัปตัน 2 ปีก่อนที่จะเกิดเหตุ สมัยที่ยังเป็นนักบินผู้ช่วยอยู่ เจ้าหน้าที่สืบสวนพบว่า เคยทดสอบไม่ผ่านใน2หัวข้อ คือการแลนดิ้งด้วยเครื่องยนต์เดียว และการบินวนใหม่ด้วยเครื่องยนต์เดียว ซึ่งเป็นเหตุการณ์จำลองที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ครั้งนี้มาก แต่ผลการทดสอบในภาพรวมก็ถือว่าผ่านแบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวครับ เมื่อรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงได้ทั้งหมด ซึ่งใช้เวลาสืบสวนนานถึง 1 ปี 6 เดือน เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้คือ ข้อแรก เกิดจากความผิดพลาดของนักบิน กล่าวคือ การใช้รัดเดอร์ไม่เหมาะสมกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้กำลังเครื่องยนต์ที่ไม่สมมาตรของปีกทั้งสองฝั่ง ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เร่งเครื่องยนต์ซ้าย แล้วหัวเครื่องเบี่ยงไปทางขวา แต่นักบินไม่ใช้รัดเดอร์เบี่ยงหัวเครื่องบินกลับมาทางซ้าย รวมถึงไม่แก้ไขมุมเอียงปีกที่เกิดขึ้น จนเป็นเหตุให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุมและตกลงในที่สุดครับ ข้อต่อมา การบริหารจัดการทรัพยากรในห้องนักบินที่ผิดพลาด กล่าวคือ การที่กัปตันลดกำลังเครื่องยนต์ขวาลงจนหมด แต่ไม่ได้บอกกล่าวให้นักบินผู้ช่วยได้รับรู้ด้วย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆ โดยใครก็แล้วแต่ ทุกคนในห้องนักบินควรจะได้รับรู้ร่วมกัน เพราะเหตุการณ์นี้ถ้ากัปตันบอกนักบินผู้ช่วยว่าผ่อนเครื่องยนต์ไว้จนสุด นักบินผู้ช่วยก็อาจจะแจ้งเตือนตามคู่มือฉุกเฉินได้ว่า ในคู่มือบอกให้ใช้งานเครื่องยนต์ขวาได้ตามปกติ เนื่องจากเครื่องยนต์ขวามันไม่ได้เสียแต่อย่างใดครับ นอกจาก2ข้อที่กล่าวมา ก็มีคำแนะนำเพิ่มเติมเรื่องการฝึกของนักบินด้วยครับ กล่าวคือ ให้พัฒนาระบบการฝึกนักบิน ซึ่งถ้าหากไม่ผ่านในหัวข้อใด โดยเฉพาะหัวข้อที่สำคัญและเป็นอันตราย ควรจะให้ทดสอบใหม่จนกว่าจะผ่าน ไม่ควรนำไปประเมินผลเป็นภาพรวม ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว หัวข้อที่ไม่ผ่านและยังไม่ได้รับการแก้ไข อาจจะเกิดซ้ำรอยได้ในอนาคตเหมือนดังเช่นเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของการสืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ KLM City Hopper เที่ยวบิน 433 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าเหตุการณ์หายนะอันใหญ่หลวงทุกครั้ง มักจะเริ่มต้นจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเสมอ ดังนั้นเราก็ไม่ควรมองข้ามความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน หากแต่ควรแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นทันที เพื่อป้องกันหายนะครั้งใหญ่ในภายภาคหน้าครับ แล้วทุกคนคิดว่าได้อุทาหรณ์อะไรจากเรื่องนี้ หรือคิดว่าควรจะมีมาตรการใดมาป้องกันเหตุการณ์ทำนองนี้ในอนาคตอีกบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพแบ่งปันให้ผู้อื่นได้รับทราบในคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ เหตุการณ์ที่เรานำมาถ่ายทอดในครั้งนี้ ช่องของเราไม่ได้มีเจตนาทำให้ผู้ใดได้รับความเสื่อมเสียทั้งสิ้น หากแต่นำมาเป็นกรณีศึกษา เป็นอุทาหรณ์ด้วยจิตคารวะ ให้ผู้อื่นได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก และขอให้ทุกคนผ่านพ้นทุกวิกฤตในชีวิตไปได้ด้วยดีสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ